เราไปลองกันสักหนึ่ง quest ดีกว่า ว้ายหมา นวดยา ไม่ ผมแตก ผมแตก ไม่ได้
เป็น quest แขกล่าสุด
ยา ไม่
เอา เดี๋ยว
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเอ่อเกม Resident Evil ไม่ใช่ปะไม่ใช่นะ ใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> เราอยู่ใน Seven Days to Die ครับ วันนี้เราก็ โอ้โห หลังจากที่ห่างหายจากการเป็นสตรีมเมอร์ไปนานมากก็กลับมาแล้วนะขอเสียงหน่อยวัยรุ่น ตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานระทมเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีคุณคุณเบนซ์ด้วยนะครับ หรือคุณสมิธนั่นเอง
คร
สวัสัดีครับคุณ
บสวัสดีครับ
เอ้ยแล้วก็อยู่กับคุณแบ็ควูฟนะครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังดูว่าผมจะลงไปข้างล่างได้หรือเปล่า
ซอมบี้อยู่บ้านครับ
เอออ๋อโอเคครับ ก็สวัสดีเอ่อคุณจัมเปอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แคมเปอร์เองครับผม
เออสวัสดีครับ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ
โดนผีไล่อยู่ครับ
กำลังวิ่งกำลังวิ่งมาอยู่
โอ้ อีกคนนึงโอ้โห คุณไอดุมกำลังวิ่งมาอยู่นะครับ ก็มีคุณไอดุมด้วยนะครับ สวัสดีคุณไอดุมด้วยนะครับ ทีมงานเราก็มาช่วยกันเอาชีวิตรอดในโลกของ Seven Days to Die โปรเจกต์ของเราคือสร้างคฤหาสน์สเปนเซอร์ให้ได้
อ้าว
อันนี้เป็นแค่ที่พักพิงระดับเบื้องต้นของเราเฉยๆนะ ใช่ไหมทุกคน
ชนชั้นลากหญ้าครับ
<laughs> ตอนนี้เราขาดอะไรบ้างเนี่ย เราต้องไปทำอะไรบ้างเนี่ย quest เหรอ
ทำ quest ใช่ทำ quest ทุกคนจะไม่ได้จักรยานครบทุกคนเลยเนี่ย
จักรยานเพื่อความสดใสในอนาคตแบบมันกว้างครับคุณจะเดินตลอดชีวิตไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ตายนะครับตายนะเจอซอมบี้ตุ๋ยตูดก่อนนะ
โอเคโอเคตายตาย <laughs> วันนี้ผมก็จะมารีวิวบ้านของเราให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะว่ามีบ้านเราโอ้โหเป็นไงสวยมากนะฮะนี่เป็นการลงมือทำอย่างเหน็ดเหนื่อยของผมเองนะฮะการลงแรงลงเหงื่อทุกหยดนี่เป็น
นี่นี่มันมีกับดักไว้ทุกทิศเลยเนี่ย
อะไร
ผมทำขึ้นมาผมทำขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
เคลม เคลม
Are you sure about that?
เคลม
เห็นไหมดูบ้านของเราเป็นไง
เคลม
นี่ก็คือไอเดียที่ผมคิดเอาไว้ทั้งหมดนะ
เคลม เคลม
<laughs> หยอกหยอกหยอกวันนี้ภารกิจเราจะไปทำอะไรกันฮะสมาชิก
อ่า
quest ขึ้นอยู่ quest มีหลายอย่างให้ทำนะตั้งแต่การไปหาของขุดสมบัติหรือแม้กระทั่งฆ่าซอมบี้ทั้งหมดในตึกในอาคารอย่างนี้ครับแต่ที่แรกๆจะเป็น
งั้นเราไป
quest ง่ายๆอยู่
สักหนึ่ง quest กันเลยไหมเราไปลองกันสักหนึ่ง quest ดีกว่า
เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการรับ quest แล้วครับ
โอเค แต่ถ้าไม่รับ
เดี๋ยวแต้มนี่ใช้ยังไงครับเนี่ย
ทีนี้เรา
ไม่รับ quest ได้ไหมเออรับน้องได้ไหมเออไม่มีอะไรฮะ
อะไรครับเนี่ย
ปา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  เฮ้ย
ดูกัน
นักธนู นายมันคือ archer ใช่ไหมน่ะ
เลโกลัสครับ
What's happening out there?
Shall I describe it to you? Or would you like me to find you a box?
เอ่อระหว่างระหว่างรอนี่นะผมก็มีเอ่อมาม่านะเออเป็นมาม่า
อ๋อ
เออไวๆนะหมูสับนะก็ กรอบๆอร่อยดี
ไม่ค่อยมีอะไรครับคุณคุณดู
เริ่ม ไป
โอ้โอเค
อ่า พอกดรับ quest ทุกครั้งนะครับของจะ respawn ใหม่หมดเลย ครับ
โอ้ยโอ้โอ้โหไอ้นกเวนเกือบไปแล้วอ่ะ นี่เลยมึงมานี่เลย มึงมานี่เลยมึงมานี่เลย อุ๊ยโอ้โห ไม่พี่อ้วนยาพี่อ้วนยา ไม่ ทำไมมันผีมันเก่งขึ้นวะ โอ้โหทำไมมันเป็นไอ้อ้วนวะ
โอ้ยตายยากด้วย
มาทางนี้
อาใจตัวเอง
คือคุณแม็กวูดที่คุณแม็กวูดเล่นอยู่เนี่ยจะเป็น
โอ้ ไปก่อน ผมแตกผมแตกไม่ได้อย่า
เป็น quest แบบล่าสุด
ไม่
เอา
เดี๋ยว
ยังยังยังไม่แตกหรอก
เอ้ยผมรีบกลับไปก่อนผมจะรีบกลับไปอย่างรวดเร็ว
โอเค
อยู่ตรงไหนกันนะ
โอ้ยโอ้โหแตก
เอา เอาแล้วผมจะรอ้ดเหรอเนี่ย
โอ ไม่นะผมกำลังไป
ใช่
กำลัง
ผมกำลังไป
ผมกำลังจุกเล่นกับมันอยู่
ไม่นะ
เออ
โอ้ยเดือดจัดเดือดจัด
โอ้โหถึกอ่ะ
ถึก
ใช่
ไม่ว่าเขาโคตรนี่ได้ไหม
มาก โอเคทีนี้ก็เคลียร์แล้วครับ
โอ้ย โอเค
อันนี้ก็ถือว่าเสร็จ
ได้เลยใช่ไหม ได้เลย
หนึ่ง quest ของเราไปส่ง
แต่ว่าต้องวิ่งให้ทันนะเพราะว่าร้านค้าจะปิดสี่ทุ่มนี่เหลือแค่
อะ อ้าว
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 นี่สามทุ่มกว่าแล้ววิ่งให้ทันนะ
อ้าว
มันเกิดขึ้นแล้ว
แล้วถุงนอนมันมีไว้ทำอะไร
ถุงนอนมันเอาไว้สำหรับเอ่อถ้าถ้าคุณตายคุณก็จะมาเกิดที่ถุงนอนได้
อ๋อ
มันคล้ายกับถุงน่องไหมฮะ เงียบกริบ
เงียบกริบเลย <laughs> ไปไหนกันหมดมา
มาทำ quest แล้ว
มานี่เร็ว
เนี่ย
แบ็ควูดไปไหนแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะ
เบนซ์ไม่ทำ quest กับผมเหรอเราเคลียร์บ้านก่อนไหมหรือว่า
แล้วคุณ อ๋อไม่เคลียร์นี่เคลียร์ไปหมดแล้วครับคุณตั๊กอันนี้เคลียร์หมดแล้ว
อ๋อโอเค
รับเลย
ไป
บาย ไหน
ระวังเจอผีโหดๆเด้อเพราะว่าที่เราเล่นโหมดเนี่ยเป็นโหมดยากสุดเด้อ
ไม่กลัว
ไม่กลัวผมอยู่ข้างหลังผมไม่กลัว
ล่วงไปดิ ล่วงไปสิ
ไม่กลัวคุณข้างหลัง
ล่วงไปสิ ใครก็ได้สักคนเปิดไฟหน่อยผมเองก็ได้
เปิดไฟ
โอ้โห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 
เปิดไฟ เปิดไฟ นู่นไงอยู่นู่นอยู่นู่น
นี่แน่
เอ้ย มาดิมาดิ
นี่ไม่ตายเหรออุ้ย
มืดมืด
จะไม่ล้มเลยปรับแต่งก็ไม่มีมันเขียนว่าว่างเปล่า
ไม่มีไม่มียังไม่มีต้องมันต้องใส่มอ้สเข้าไป
เอ ยมาแล้วมันมาแล้วมาเร็ว
เออไหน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 
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมาทางนี้ทางนี้ มานี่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 
ข้างล่างไหนกัน
โอเค
วาย
โอ้ยตัวนี้อีกแล้วไอ้ตัวนี้อีกแล้ว
นี่อีกแล้ว
ว
ไอ้อีกแล้ว
ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว
าย
ไปไม่ปิดประตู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 
ถอยถอยถอย
ไปหานี่อีกแล้วไอ้เอ้ยยิงกูเปิดผมฟรีเลย
ตายยังยังไม่ตายนี่เลย
เฮ้ย
มึงมึงมึง
นี่ไง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครถืออะไรมาน่ะ
ที่ที่ผัก
บ้องข้าวหลาม
โอ้โหพวกคนถาม
บ้องข้าวหลามกันแล้ว
เออ
มา
โอ้โห
เก่งเก่งเหรอ
โอ้โห โอ้โหอุ้ยอุ้ย
โอ้โหมันใส่หมวกเหล็กด้วยมันใส่หมวกเหล็ก
โอ้โห บวกเหล็ก
นี่ไงไม่ตาย
นี่แน่
โอ้โหมันตายอย่างยาก หมดแล้วปืน
โอ้โห โอ้โห แต่ยากเกินนี่แน่
โอ้โห
แล้วก็ศูนย์ผมแม่งยิงกันทีละนัดด้วย
โอ้โห เดี๋ยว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 
นี่แน่
ไปไหนละ
โอ้โห
แตก
มันยังไม่ตายมันไม่ตาย มันยังวิ่งมาอยู่
เฮ้ยเพื่อนไปไหนเนี่ย
มันวิ่งมาอยู่
อย่า
อืม
นี่แน่ อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะ
ตายยัง
ตายละ
นี่แน่ซ้ำอีกหนึ่งนัดเพื่อความชัวร์
มึงตายโคตรยากไอเวนเสร็จหรือยังนี้
มันยังไม่เสร็จมันยังมันมันยังเป็น X อยู่เลยอ่ะ
ยัง ยังมันยังมีขึ้นอยู่เจอแล้วเจอแล้วอู้แปดเท้าเยี่ยแปดเท้า
ไหน
แปดเท้าสภาพแบบนี้ด้วยตายตายห่างแล้วมือ
พี่โตเลยพี่โตพี่ โต
โอ้โห
อุ้ย Killing Floor
แปดเท้า แล้วคนอื่นเลย
Killing Floor
แม่งลูกกระสุนหมดบานแน่บอกเลย
กระสุนผมว่าหมดแล้วผมไม่ใกล้แต่ผมหมดแล้ว
ระเบิดระเบิดยิงยิงแทงให้ระเบิด
เฮ้ยมันติดอุ้ยอุ้ย
นั่น
ใครทำอะไร
เดี๋ยวมันมัน
มันจมดินไปแล้ว
มันโผล่มาแล้วเออมันวิ่งมาหาผมวิ่งมาหาผม
อ้าวอ้าว
มันวิ่งมาหาผม
ไปแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมันตามมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว นี่ไงยิงแม่ง
นี่แหละ ยิงหมด
เมื่อไหร่มันจะตายอ่ะ เออไอ้มันอดอัดมุมไว้
นี่แหละ
อัดมุมมันไว้เอออัดมุมอัดมุม อัดมุม
นี่แหละ
ไอ้
เออ
ไอ้
ว่าเกมต่อสู้
ไอ้
นี่
อัดมุมมันเอา
นี่แหละนี่แหละทุบ
ไว้
เออเก่งๆเหรอเก่งๆเหรอ
อย่า
วิ่งมาแล้ว Why are you running? นี่เลย
ไปนะอย่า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 
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วลุกมาแล้วลบ
พักก่อนเหนื่อย
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
หมดแรง
นี่เลย
Why are we still here? Just to suffer? Every night.
One eternity later.
หมดเรี่ยวแรง
หมดเรี่ยวแรง โอ้โห โอเคมันตายแล้ว
ตายแล้ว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 
โอ้
เคลียร์
ขอหน่อยเหรอวะขอหน่อยเหรอวะเก่งนักเหรอมึงอ่ะฮะ
ไปเคลียร์กับไปส่ง
Why you bully me?
quest กับ trader ก่อนนะ
อ๋อมันให้มันให้รับรางวัลเหรอ
เออ
อ๋อใช่รับรางวัลก็เลือกซ้ายมือไงเพื่อรางวัลหนึ่งอย่าง
อ๋อ
ทุกๆที่เราทำเราจะได้รับของรางวัลหนึ่งอย่างจะให้ตัวเลือกมาสี่อันห้าอันเนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อได้แล้วได้แล้ว คุณพิสูจน์ว่าคุณมีสมบัติ
มันเขียน
ผมรับ
มันเขียนว่าตอนนี้ไม่มีงานทำเนี่ย
เอ้ยผมรับแล้ว
ตอนนี้ไม่มีงานทำแล้วคุณ
ผมรับแล้วผมรับมาแล้วจุกู
แบ็คคุณยังไม่ได้ทำไง อ๋อ
นี่พวกคุณอยู่ไหนกัน
วันนี้เพื่อนของใครอะดูแป๊บ
ผมกดบอได้อ่ะผมกดบอได้
ผมอยู่ตรงนี้
เวสนี้เวสของเวสของคุณเบน
เบน
อันนี้ก็ของคุณเบน
ครับ
มาเร็วๆ
ผมอยู่เนี่ยเฟซผมอยู่ตรงนี้
แป๊บนึงผมครับของอยู่
เฟซผมอยู่ตรงนี้
ผมจะให้คุณมา
ก็เทียร์เทียร์สองเนี่ยที่ที่ที่เราอยู่เนี่ยคือเพื่อนของคุณเบนเนี่ย
เฟซผมอยู่ตรงนี้
เว้ยงั้นงั้นไปงั้นไปรับคุณแบ็คบุ๊กก่อนดีกว่าไปเอาคุณแบ็คบุ๊กก่อน
มา มาผมก็ได้เออเออพร้อมยังกดเลยนะ
เอาละ พร้อมเลยกดเลย
ไปเลยโอเค
ไปเอ้ยแต่มันเป็น quest ผมด้วยนะอันเนี้ยทำได้สองรอบนะ
เอ้าเยี่ยมเลย
กดไปแล้วไงอ๋อ
ไม่หมายถึงว่าทำอีกได้อีกรอบหนึ่งไง
อ๋อโอเค
ผมก็งง
เฮ้ยคนดับ
เออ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 เสียงมาจากไหน
ได้
อุ๊ยโอ้โหยิง โอ้ โอ้โหคุณผู้หญิง ยิงแบบเอ็มเล็กเข้าใจปะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
นะ
นี่แหละ
อุ๊ยไอ้อ้วน แย่แล้ว
โอ้โหนี่แหละ นี่แหละ
ตายตา
ยังไม่ตาย
ตายตา
นี่แหละ
ตายตา เราเคลียร์แล้วใช่ไหมที่นี่
เอ่อกลับไปที่จุดเใช่
เคลียร์แล้วใช่เคลียร์เร็วมากเลย
รู้ของกันมาเดี๋ยว
ได้ของรางวัล
เดี๋ยวผมรับ quest อีกทีนึงทุกคนผมมาแล้ว
เฮ้ยยังไม่มีใครได้เป็นแม็กนัมเลยครับ
โอ้ยกูเหนื่อยมากอีเวเลย อันนี้รับอย่าง quest อะ
รอคุณเบนซ์เนี่ย
ครับ กันหรือยังผมอยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ย
คุณเบนซ์รับเลยก็ได้
มีใครใช้หน้าไม้ไหมผมมีลูกธนูหน้าไม้หัวเหล็ก
ผมผมผมใช้อยู่
หน้าไม้คุณเบนซ์ใช้
ผมโยนไว้ตรงนี้นะ
มึงตายซะ ยิงหำ
อย่าลืมฝากขุดเมล็ดอย่าลืมฝากขุดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดให้ด้วยนะครับถุงเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดจำเป็นมากในการทำฟาร์ม
ไม่
แล้วแหละ ว้ายหมา
วาย
ไม่นะ
เหมือนเหมือนใครโดนหมาเหมือนใครโดนหมาไล่
ออก โอ
อย่าตายนะเคยล้มเห้ลวนะ
แม่งเอ๋ย
แรงขู่มาเนี่ย
ไหนวะ อุ๊ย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 
ไง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โห
แหมพอมีลูกเยอะนี่ก็ใส่แหลกเลย
ใส่เลย
กลับแล้ว
กลับบ้านเร็ว
กลับบ้านด่วนเลย
เอาจักรยานก่อน จุกรู
คนมีจักรยานใช้กันหมดแล้ว
ผมจะเอาของคุณไปทุบทิ้ง โอเคโอ้โหเหนื่อยชิบหาย
โอ้โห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 กระตุกเลยมากี่ตัววะเนี่ย
โห
ใช่กระตุก กระตุกกันเลยทีเดียวเชียว
แหลกจัดอะ
มากันกี่ล้านตัววะเนี่ย
โอ้โหแดงเดือดแดงเดือดกระตุก
โอ้โห
กระตุกกันทุกคนเลยเหรอ
ผมนึกบอกไงที่ให้คุณพักไอ้เนี่ยเลือกซอมบี้มาเยอะๆผมบอกว่าเครื่องก็จะกระตุก เครื่องผมรับไม่ไหว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปลดเดี๋ยวเราค่อยไปลด
โอ้
ช่วยกันช่วยกันยิง
มันเยอะตามจำนวนจำตามจำนวนคนที่เข้ามาเล่นหรือเปล่า
ใช่
ใช่เพื่อตามจำนวนคนที่เล่นด้วยยิ่งคนมาเยอะมันก็ยิ่ง spawn มาเยอะ
โอ้โห
โอ้โห อย่าไปกลัว เพราะพวกเราคือ จตุรเทพยังไงล่ะ ผมจะขึ้นไปสอย
มีแค่นั้นเลย
ขึ้นไปสอยมาจากด้านบน
โอ้โห โอ้โหเรียกกันไปไหนวะเนี่ย
พวกมันเยอะนักเหรอ
ไปเยอะไปเยอะ
โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกินอ้า
อ้า
อ้าว
อ้าว
ไปแล้ว
อ้าว คนตายได้ไงอ่ะ
ไปแล้ว
เอาทำไมเสียชีวิตกันสามคนเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผมโดนอ้วกใส่ลืมดูเลือด
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาได้ยังไง
ไหนตัวไหนขึ้นมาตัวไหนขึ้นมาตัวไหนขึ้นมา
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ไหนตัวไหนขึ้นมา
มันจะขึ้นมาจากมันมันขึ้นมาจากข้างหลังเหรออ้าว
อ้า
Two thousand years later.
อีกนิดเดียวจะตีสี่แล้วทุกคนแข็งใจไว้ อืม
เฮ้ย เป็นต้นหมดแล้ว
เย้
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ที่นอน
ปีเหรอ
กูจะเอาอะไรแดก
พวกมึงกลับไปได้แล้ว
ไม่ต้องอยู่หรอกแถวเนี้ย
อึดมาก
พวกมึงกลับไปได้แล้วพวกมึงกลับไปได้แล้ว เฮ้ย กระโดด
อย่าง
นัด โหแม่งรอบบ้านเลยเวน
Six and a half hours later.
โอ้ยนี่
โอเคมันตายแล้วตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่จะข้ามคืนแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเหลืออีกตัวเหลืออีกตัวสัตว์กระโดดค้างอยู่เงี้ยอีกตัวหนึ่งมันติดบั๊กมันติดบั๊กตัวนี้ติดบั๊ก
What the dog doing?
จริง
<laughs>
Uh.
เรียบร้อยเย้
อ๋อแล้วเราจะขึ้นบ้านยังไง
เราทำได้ ไม่เป็นไรเหรอเราทำใหม่ได้
โอ้โหซ่อมบ้านยับเลยทีนี้
เราจะขึ้นบ้านยังไงก่อน
ใช่เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าวัตถุดิบเรามีพร้อมอยู่
กระสุนไม่พร้อมอะ
<laughs> เออ
ง่ายก็เลยลอง
วัตถุดิบพร้อมแต่กระสุนไม่พร้อม
ถึง ถึงเวลาต้องคราฟกระสุนแล้วแหละ
ใช่ แล้วก็จบไปอีก หนึ่งวัน
เต็มเต็ม
ที่โคตรจะแสนทรมาน ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชม